ผมหมอเสรีนะครับ ก็ มาพูดเรื่องโรค เยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่นิดนึง เพราะว่า consult ปรึกษามานะว่า คนไข้เนี่ยอายุน่าจะประมาณ สี่สิบห้า อะไรเงี้ย แล้วก็มีลูก นะฮะคนสุดท้องเนี่ยอายุ หก ขวบ มี หก ขวบกับ แปด ขวบนะฮะไปรักษา ที่โรงพยาบาลในเครือประกันสังคมก่อน สอง วันนะอาการไม่ดีขึ้นเลย แล้วก็ปวดท้องแล้วมาที่แผนกศัลยกรรม เราก็ไม่รู้เขาเขารักษาอะไรบ้างอะเขามีประวัติเรื่องของเป็นช็อกโกแลตซีสต์มาประมาณ เก้า เดือน แล้วก็ฉีดยาฉีดยาคุม คือโรคเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ที่เป็นช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยเอ่อมันรักษาได้หลายทางนะแต่คนนี้ให้ยาคุมฉีด มา เก้า เดือน ฉีดทุกเดือน คือมันก็เป็นวิธีการหนึ่งในการรักษาโรคเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ แต่ผมคิดว่า น่าจะวินิจฉัยผิด เพราะเห็นว่าเขาวินิจฉัยว่าเอ่อ คนไข้คนนี้มีถุงช็อกโกแลตซีสต์ในขนาด สามจุดห้า เซน นะแล้วก็ไม่ได้ติดตามอะไรแม่งสั่งฉีดอย่างเดียว นะยาคุม ฉีดเก้าเดือนติดเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องประเมินสภาพคนไข้ปกติแล้วเนี่ยไอ้ถุงน้ำมีชนิดหนึ่งที่เวลาไข่ไม่ตกมันจะเจริญเติบโตขึ้นมาเราเรียกว่า functional cyst หรือว่า ถุงไข่ ที่มันไข่ไม่ตกมันก็เป็นถุงน้ำที่มัน ที่มันยุบตัวเอง ประมาณสองเดือนใช่ไหมฮะตอนนี้พอเขาได้วินิจฉัยเป็นช็อกโกแลตซิสต์ปั๊บเขาก็ฉีดเลยเพราะ ดี เอ็ม พี เอ ก็เป็นตัวหนึ่ง ในการรักษา ใช่ไหมคนไข้ไม่มีประวัติปวดเมนเลย นะฮะไม่รู้ว่าเอ่อวินิจฉัยจากจุดไหนเพราะว่าปกติถ้าเราดูอัลตราซาวด์เนี่ย ตัวถุงของช็อกโกแลตเนี่ยข้างใน มันเป็นเหมือนกับมีทรายดำอะพวกเราเคยกินงาดำไหมมันจะมีงาดำอยู่ข้างในอะเวลาเรามอง แต่ถ้าเกิดเป็นถุงน้ำแบบ functional cyst หรือถุงน้ำที่เกิดจากไข่ไม่ตกเนี่ยมันโตได้ถึงสิบเซนเลยนะแต่คนนี้ประมาณ สามจุดห้า ใช่ไหมฮะ เวลาน้ำใสที่มันไม่ไม่ไม่มีเลือดข้นอยู่ข้างในแบบช็อกโกแลตซีสต์มันก็จะเป็นกับท้องฟ้าในคืนเดือนมืดที่ไม่มีหมู่ดาว ไม่มีเมฆ มันจะมันจะเป็นดำใสเขาเรียกว่าดำใส พวกนี้เนี่ยเรากินยาคุมหรือว่าปล่อยเฉยๆก็ได้ติดตามสองเดือนยุบ แต่คนนี้ปรากฏว่าให้การวินิจฉัยว่าช็อกโกแลตซีสต์ก็เลยฉีดยาด้วย แล้วก็ไม่ได้ติดตามอะไรเลย เพราะว่าโรงพยาบาลในเครือประกันสังคมนั้นเขาเปลี่ยนหมอไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าหมอคนแรก วินิจฉัยผิดหมอคนต่อไปก็ไม่ได้ดูอีกแล้วก็ฉีดยาตะบันตามหมอคนแรกไป เพราะคนไข้เยอะเขาไม่มีเวลาที่มาดูเป็นเป็นรายๆไป นะคนไข้คนนี้ก็ไปฉีดไปไปเที่ยวที่ไหนก็ฉีดไปเรื่อยแล้วก็เกิด ปัญหาช่วงนี้ก็คือว่าเลือดกระปิดกระปอยมา ยาวเลยเพราะว่า คนไข้ก็ถามบอกเขาเลือดออกแบบนี้มาเรื่อยๆมีเมนตอนแรกเขาบอกมีเมนจริงๆไม่ใช่เมน พอถามคนไข้คนไข้บอกเลือดออกกระปิดกระปอยเนี่ยเป็นมานานเป็นหลายๆเดือนแล้วนะฮะ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าไอตัว ดี เอ็ม พี เอ หรือว่ายาคุมชนิดฉีดเนี่ยมันเกิด atrophic endometrium คือเยื่อบุมดลูกฝ่อ ตอนนี้ถ้าเป็นช็อกโกแลตซีสใช่ไหมฮะ เป็นช็อกโกแลตซีสเนี่ยมันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าช็อกโกแลตซีสที่เกินกว่าสามเซนไม่ยุบ ต้องต่ำกว่าสองเซนอาจจะยุบ แต่เยื่อบุมดลูกที่มันไปเกาะข้างนอกร่างกายเนี่ยมันจะไปเกาะในอุ้งเชิงกรานไปเกาะในรังไข่ไปเจาะเกาะที่ไหนที่ตัวมดลูกอะไรเนี่ยพอฉีดยาคุมมันจะฝ่อไปเพราะมันเป็น atrophic atrophic แปลว่าฝ่อ endometrium แปลว่าเยื่อบุมดลูกมันทำให้เกิดเยื่อบุมดลูกฝ่อ ตอนนี้เยื่อบุมดลูกใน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 โพรงมดลูกพอมันฝ่อมันก็มีเลือดออกกระปิดกระปอยเพราะว่ามันมีเส้นเลือดเข้าไป นะที่ฐานของเยื่อบุมดลูกใช่ไหมฮะมันก็กระปิดกระปอยก็เลือดออกมาตอนนี้คนไข้คนนี้พอเราตรวจภายในเพราะก็เป็นเป็นเลือดแบบ coffee ground อ่ะก็เป็นแบบช็อกกาแฟก็ปนกับของเหลวในช่องคลอดนะตรวจภายในก็ไม่ปวดอะไรดูอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอดไม่เจอช็อกไม่เกิดถุงน้ำเลยใดๆเลย นะแต่คนไข้ ที่ปรึกษาจากศัลยกรรมเนี่ยคนไข้เนี่ยปวดท้องที่แถวยอดลิ้นปี่แสดงว่าไม่ใช่เลยไม่น่าจะเกี่ยวกันแต่ว่าเนื่องจากมีประวัติ เกี่ยวกับช็อกโกแลตซีสศัลยกรรมก็กลัว เขาก็เลยปรึกษามาในความคิดเห็นของผมก็คือไม่น่าจะเกี่ยวกับทางสูนะก็น่าจะ รักษาทางศัลย์ไปก่อนนะยกเว้นเปิดท้องเข้ามา แล้วค่อยมาดูว่ามันเกี่ยวข้องกันไหมแต่ว่าตอนที่ตรวจภายในไม่เจ็บเลย เพราะฉะนั้น โดยหลักการเราเราไม่ควรให้การรักษาทางสู เพราะคนไข้เจ็บที่ลิ้นปี่ ซี่โครงแถวนู้นนะสูงๆแถวนั้น แล้วก็ทำซีทีก็ไม่เจอความผิดปกติอะไร